โลกจับตา ศาลกลางสหรัฐเบรกทรัมป์หัวทิ่มสั่งระงับตั้งกำแพงภาษีทั่วโลกทันที วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก เอาแล้วเนาะฮือฮา ฮือฮากันไปทั้งโลก ศาลการค้าสหรัฐค่ะ มีคำสั่งให้ยกเลิก ทรัมป์ tariff เกือบทั้งหมด ที่ประกาศเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ทรัมป์ tariff คืออะไร ก็คือมาตรการตั้งกำแพงภาษีของทรัมป์นั่นแหละ ให้ยกเลิกหมดเลย สื่อสหรัฐทั้ง Bloomberg Politico Axios เกลี้ยงรายงานพร้อมกัน อังกฤษก็เช่นกัน The Guardian ก็รายงาน Sky News ก็รายงาน ออกมาเปิดเผยว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ศาลการค้าของรัฐบาลกลางสหรัฐมีคำตัดสินห้ามไม่ให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำหนดภาษีศุลกากรอย่างสูงกับสินค้าที่นำเข้าภายใต้กฎหมายอำนาจฉุกเฉิน และถือคำสั่งของทรัมป์ทั้งหมดเป็นโมฆะ อึ้งไหมล่ะคะ ตะลึงกันหมด คำตัดสินจากผู้พิพากษาสามคนนะคะ ของศาลการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐ คือ ยู เอส Court of International Trade ในแมนฮัตตัน เกิดขึ้นหลังจากคดีความหลายคดีฟ้องร้องประธานาธิบดีนะคะ โต้แย้งว่าทรัมป์ใช้อำนาจเกินขอบเขต ปล่อยให้การค้าของสหรัฐขึ้นอยู่กับอารมณ์ชั่ววูบของเขา และก่อให้เกิดความวุ่นวายทางเศรษฐกิจ ศาลอ้างถึงพระราชบัญญัติอำนาจเศรษฐกิจฉุกเฉินระหว่างประเทศ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ คณะผู้พิพากษาสามคนท่านระบุในการตัดสินเลย บอกว่าคำสั่งภาษีศุลกากรทั่วโลก และคำสั่งตอบโต้มีอำนาจเกินกว่าอำนาจใดๆที่ ไอ อี อี พี เอ มอบให้ประธานาธิบดีเพื่อควบคุมการนำเข้าโดยใช้ภาษีศุลกากร ศาลไม่ตัดสินว่าการใช้ภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีมีประโยชน์หรือไม่ การใช้ภาษีดังกล่าวถือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ ไม่ใช่เพราะไม่ฉลาดหรือไม่มีประสิทธิผล แต่เพราะกฎหมายของรัฐบาลกลางไม่อนุญาต ไอ อี อี พี เอ คืออะไร ไอ อี อี พี เอ นี่เป็นกฎหมายความมั่นคงนะคะ ซึ่งให้อำนาจอย่างจำกัด แต่ทรัมป์เอามาแบ็คแล้วก็ใช้อำนาจเกินในความเห็นของศาล คำพิพากษาของศาลระบุว่าประธานาธิบดีทรัมป์ไม่มีอำนาจตามกฎหมายในการประกาศภาษีวันปลดแอก หรือ Liberation Day ที่ตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้าอย่างสูงเกือบทุกประเทศทั่วโลกเลย โดยอาศัยกฎหมายความมั่นคง ไอ อี อี พี เอ เป็นฐานทำให้คำสั่งเก็บภาษีเหล่านี้ถือเป็นโมฆะนั่นก็คือในรายละเอียด ไอ อี อี พี เอ คนทั่วไปไม่รู้หรอกค่ะ แต่ศาลท่านพิจารณาแล้วว่ามันไม่ถูกต้อง นอกจากนี้ศาลยังปฏิเสธข้อเสนอให้จำกัดผลเฉพาะบางกลุ่ม และตัดสินให้คำสั่งนี้ผิดกฎหมายโดยรวม นั่นก็คือต้องยกเลิกหมด ให้เวลาทำเนียบขาวดำเนินการ สิบ วัน ดำเนินการเกี่ยวกับกระบวนการทางราชการให้เสร็จสิ้นเพื่อยุติการเก็บภาษีดังกล่าวอย่างเป็นทางการ นี่คือคำสั่งเด็ดขาดเลยนะคะ การเรียกเก็บภาษีแบบต่างตอบโต้หรือตอบแทน Trump Tariff เขาเรียกว่า Reciprocal Tariff ก็คือเป็นภาษีตอบแทนหรือภาษีตอบโต้ อันนี้เขาใช้เกือบทุกประเทศทั่วโลกนะคะ ทรัมป์ได้จุดชนวนสงครามการค้าระลอกใหม่ตั้งแต่เดือนเมษายนตอนที่เขาประกาศนั่นแหละ สร้างความปั่นป่วนในระบบการค้าระหว่างประเทศอย่างรุนแรง ไม่เฉพาะกับสหรัฐเองแต่ทั้งโลกค่ะ คำตัดสินของศาลการค้าครั้งนี้ ถือเป็นการจำกัดอำนาจฝ่ายบริหารในการใช้นโยบายการค้าโดยลำพัง คือพูดไปแล้วใครๆก็มองว่าอำนาจประธานาธิบดีของสหรัฐนั้นล้นเหลือ เพราะสามารถลงนามคำสั่งประธานาธิบดีได้มากมาย วันแรกที่เขารับตำแหน่งลงนามไปร้อยกว่าฉบับเลย แต่คำตัดสินของศาลการค้าครั้งนี้ มันบ่งบอกอีกนัยยะหนึ่งนะคะ ศาลระบุชัดว่ากฎหมายความมั่นคง ไอ อี อี พี เอ ไม่ได้ให้อำนาจที่ไร้ขอบเขตแก่ฝ่ายบริหารหรือแก่ประธานาธิบดี คือมันมีข้อจำกัดอยู่ ไม่ใช่จะอ้างกฎหมายความมั่นคงและแทรกแซงการค้า ทำเนียบขาวตอนนี้ยื่นอุทธรณ์แล้วค่ะ และคดีอาจตัดสินชี้ขาดไปถึงศาลฎีกากลางโน่น กว่าจะถึงศาลสูงก็ต้องใช้เวลานะ และระหว่างนี้เอาไง คูชเดซายรองโฆษกของทำเนียบขาวนะคะ ออกมาแถลงเลย นี่ไม่ใช่หน้าที่ของผู้พิพากษาที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งในการตัดสินว่าจะรับมือกับภาวะฉุกเฉินของชาติอย่างไร ประธานาธิบดีทรัมป์ให้คำมั่นว่าจะยึดหลักอเมริกาต้องมาก่อน America First นั่นแหละนะคะ และรัฐบาลจะใช้ทุกกลไกในอำนาจฝ่ายบริหารเพื่อจัดการวิกฤตนี้ และฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของอเมริกา เขาก็อ้างตามนี้นะคะ action แล้วฝ่ายบริหารทันทีเลยไม่กี่ชั่วโมงตามหลังคำประกาศของศาล นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะในการยื้อยุดกันในด้านรัฐาธิปไตยเชิงเศรษฐกิจ ที่ฝ่ายบริหารจะใช้อำนาจในนามความมั่นคงแทรกแซงระบบการค้า คำตัดสินของศาลเป็นการปะทะระหว่างอำนาจบริหารกับอำนาจตุลาการอย่างชัดเจนค่ะ ก็ต้องเกาะติดต่อไปนะ ใครชนะใครชอบธรรม และสิ่งนี้อาจทำให้สงครามการค้าของรัฐบาลทรัมป์หยุดชะงักค่ะ เท่ากับล้มล้างแผนเศรษฐกิจที่ถือเป็นเสาหลักของรัฐบาลทรัมป์ที่ชูมาโดยตลอดตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานั่นแหละ เพราะเขามองว่าวิธีเนี้ยวิธีเป็นวิธีการที่จะทำให้ ช่วยหารายได้ให้รัฐบาลทันทีเลย แล้วก็อวดตลอดว่าประกาศไปก็มีคนมาจูบก้นทรัมป์มาขอยินยอม แล้วก็ทำให้รายได้จากการเก็บภาษีเข้ามากอะไรเหล่านี้ แต่ศาลมองว่ามันคนละประเด็นไม่เกี่ยวกัน สิ่งที่ต้องจับตามองนับจากนี้คืออะไร คือความอลหม่านไงคะ โดยเฉพาะที่หน้างานที่ท่าเรือ สินค้าน่ะนำเข้ามาแล้วที่ท่าเรือ พอถึงท่าเรือจะเก็บภาษียังไง สับสนแน่นอนว่าตกลงจะเก็บแบบไหน ตามคำสั่งศาลต้องยุติ แต่ศาลก็ระบุว่าให้เวลา สิบ วัน ก่อน สิบ วันก็อาจจะมีข้ออ้างถูกเก็บในอัตราใหม่ แต่แต่นะคะ หลัง สิบ วันล่ะ และยังสู้คดีกันอยู่ วุ่นละสิคะ